เออก็สวัสดีกันทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับไมค์คเดินฮะซึ่งผมมาเล่นเกม Slendy Hobby ครั้งที่สองนะฮะหลังจากที่หายกันไปเป็นเดือนเนาะผมได้ไปซื้อตัวใหม่มาซึ่งมันคือตัวนี้ค่ะนี่ ถ้าแรกเกิดเนี่ยเป็นเวนเจอร์ ซึ่งเป็นตัวละครที่ราคาโคตรจะแพงเลยผมเล่นให้ดูดิมันจะเป็นแบบนี้คลิกไปแล้วก็ต้มนั่นเลย รอมัน reload นะฮะแล้วก็ยิงต่อได้ผมมักชอบเอาไปเล่นแบบจนผมแบบอืมชอบโคตรอะ เดี๋ยวมันจะบั๊กลองความใช้ความ นี่มันเล่นแบบนี้มันเล่นแบบนี้ มานี่ มานี่จะ ไปไหน โอ้ยหายไปเป็นเดือนเลยฮะ แหม ระเบิดก็ไม่โดนโอ้ยไอ้ยไปฆ่ามันหน่อยดิ โอ้ย ให้มันโดนหน่อยดิ ตู้แตกเป็นเซ เนี่ยเราชื่อชื่อมันมันดูแบบเล่นหน้าดุดิ โดนไหมไม่โดน ตูมระเบิดกลายเป็นโกโก้คันเนี่ย เอาอืมรีเลือดเหรอ โอ้ยไม่โดนมันจะเล่นยากตรงนี้นิดหนึ่งนะเพราะว่ามันไม่ค่อยแบบเลี้ยวโค้งเลยมันต้องแบบเล็งให้ดีๆแล้วก็ปังเข้าไปเลย ผมชอบมากนะตัวนี้ สองร้อยห้าสิบโรบัค คือแบบไม่รู้จะพูดยังไง ยิงไปลูกกระสุนเตาไม่โดนอีก ฆ่าไปได้ลายแรกอีกลายเดียวด้วย เตาระเบิดโอ้ยระเบิดไม่โดนอีกมันระเบิดยากก็ตรงนี้แหละทุกคน แล้วก็ Happy Halloween กันด้วยนะฮะ โอ้โดนยี่สิบเจ็ดโดน จะไปไหนนะ โว้ย ตูมโดนอีกยี่สิบเจ็ด อ้าวเราขึ้นไปข้างบนเลย ตูมว้ายไม่โดนอีก หยับพันมาก ไปนู่นแหละโอ้ย นี่แหละมันจะเล่นยากก็ตรงเนี้ยทุกคนเพราะว่าแบบมันเลี้ยวโค้งไม่ค่อยถนัด ตูมโดนเต็มๆแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ตายอยู่ดี ตายระเบิดไม่โดนอีกอุ้ย รักมากนะ ไปฆ่ามันได้ยังเนี่ยไม่ไปขึ้นไปฆ่ามันหรอ งั้นก็เอาอีนี่แล้วกันโอ้ระเบิดไม่โดน ตกไปข้างล่าง ฆ่ามัน ตูมระเบิดโกโก้คันไม่โดนอีกวูด มึงจะได้ฆ่าไม่ได้วัน เออระเบิดตูม ว้าย มึงไปไหนแล้วอ่ะ มึงไปไหนแล้วโอ๊ย กกกมานี่ กกกากกาก มึงพูดจะเสียใจไปแล้ว เออไม่โดนอีกอ่ะแม่มันจะร้องน้ำตาไหล ซื้อมาตั้งแพงเพื่อสิ่งนี้ ไม่ใช่พี่ ทุกคนเงียบๆนะ กูจะแอบยิงซะหน่อยอี โอ้ยมันเล็งโคตรอู้ได้เหยื่อแล้วปัง ตูไม่โดน เซ็งปิด ปังตูมสิบดัก ตูมยี่สิบเจ็ดดูมีดูมีดูมีดู ดูมันไปไหนแล้วโอ้ อยู่นี่ โบนัสชื่อเหลือบวกสอง โบนัสชื่ออุ้ย น่ารำคาญสี่สิบปีนี่เอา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  น่ารำคาญ ตูมแตกทั้งทีเว้ยก็จะตาย อำยำยำ อำยำยำ เย้ ตูมไม่โดน ระเบิดโกโก้คัน โกโก้ เออเออเอออู้ อู้ระเบิดตูมเติมระเบิดตูมเติม มันจะเล่นยากก็ตรงนี้แหละทุกคน เล่นโคตรยากเลย ผม โดนยี่สิบห้าดื่มโดมี เอ้ย สาดกระสุนไหม แล้วก็ได้ใช้ความสามารถได้คือมันจะขึ้นความว่าความร้อนเฮ้ยตูมเก้าสิบห้าโดมีนเก้าสิบห้าโดมีนวันนี้ มานี่ กำลังยำยำยำอยู่เลยแล้วก็ ไปค่ายตัวนี้หน่อย ค่ายตัวนี้เป็นเศษไปเลยอะ โอ้ ฉันดูเหมือนว่าฉันน่าจะ พอดูดูใดๆไม่ได้อู้ โอ้ my god โอ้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  อือเอาตกตกมาอือ เออไปตายก็ดี โอ้ยน่ารำคาญไปไปฆ่ามัน พวกขี้หนูทั้งหลายหมาฆ่าสิ อืมแบบนี้โคตรเก่งเลยนี่ สาดกระสุนร้อยนัดยังไม่โดนเลย ตายกระสุนร้อยนัดแตกนี่เราสามารถใช้ความสามารถได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูว่าความสามารถเป็นยังไงบอกเลยเลยว่าโคตรจะชอบแบบไร้ประโยชน์มาก โอ๊ย ผมจะยิงไปให้ดู ยิงแบบรัวๆเลยไหนนั่นนะ โดมแต่เราจะหนีนะ อยากลองเล่นไหมเลยอยากลองเล่นไหมอยากลองเล่นไหมน้องน้องน้องพี่พี่น่าพี่คิดว่าน้องน่าจะชอบนะ มาหาพี่เถอะน้อง อีน้องพี่สั่งให้มาหาพี่ระเบิดเติมเติม ตูมไม่โดน เต็งเป็ด เต็งเป็ด แล้วผมยิงอะไรวะ ยี ตูมระเบิด ปะไม่โดนอีกแอก น้าเมื่อกี้คือว่าสุดยอดเลยโคตรจะไร้ประโยชน์สุดยอดเลยไร้ประโยชน์มาก เพราะมันคิดที่จะไม่ ทำอะไรเลย อุ้ยฉายไม่โดน อุ้ยฉายไม่โดน เอาหายไปไหนแล้วอู้โคตรเนียนเลย เอ้า เอ้าเองลีตัวตายขี้โกงลีเอ้ยคือมันเป็นเด็กขี้โกงโต ถ้ามันชัดสักสิวะ นี่อย่าคิดว่าแกจะหลงกลหลอกฉันตลอดชีวิตตลอด โอ้ระเบิด ผมเคยอยู่ตรงนั้นสองคน เออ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  เออเออเออ เออ โอ้ยเหนื่อยแล้วคลิปนี้พี่เพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปนั้นจริงๆทำบ้าอะไร แอบ บ๊ายบาย